ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันสรัสนันท์ อรรณนพพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขต 8 พรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมี2ความเดือดร้อนที่นำเรียนท่านประธานนะคะเรื่องแรกก็คือดิฉันได้รับการติดต่อจากพี่น้องจังหวัดขอนแก่นหลายท่านนะคะที่อาศัยอยู่กรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงที่กำลังประสบการ ระบาดโควิดอย่างหนักนะคะที่แย่ไปกว่านั้นคือสถานการณ์เตียงเต็มค่ะทำให้หลายๆท่านที่ได้รับการตรวจเชื้อติดเชื้อแต่ว่าไม่มีเตียงสิ่งที่ตามมาคือเขาถูกกักตัวและไม่สามารถได้รับการรักษาค่ะดิฉันได้รับการร้องเรียนมาหลายท่านนะคะว่าอยากจะกลับภูมิลำเนาแต่ว่าไม่มีความเป็นไปได้ค่ะดิฉันได้โทรไปหาสาธารณสุขจังหวัดนะคะเพื่อถามถึงมาตรการดังกล่าวแต่ได้รับคำตอบคือไม่มีมาตรการใดๆเพื่อที่จะปฏิบัติแล้วก็พร้อมรับกับสถานการณ์ลักษณะนี้นะคะไม่มีหน่วยงานกลางที่จะเป็นศูนย์กลางในการรับเรื่องเพื่อแก้ไขปัญหานี้เลยดิฉันจึงอยากนำเรียนต่อท่านประธานนะคะนำเสนอไปยังสบคแล้วก็สาธารณสุขให้เร่งจัดตั้งหน่วยประสานงานเพื่อที่จะกระจายผู้ป่วยเข้ารับ รักษาโรงพยาบาลสนามต่างๆที่มีศักยภาพรับผู้ป่วยอย่างรัดกุมและเป็นระบบก่อนที่จะเกิดสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ประชาชนเดินทางกลับบ้านกันเองแล้วก็นำมาซึ่งความเสี่ยงระบาดอย่างเป็นวงกว้างนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือการความเสียหายของโรคลัมปีสกินที่ได้รับการระบาดในทุกๆพื้นที่จังหวัดของภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นนะคะพรรคเพื่อไทยมีการร้องเรียนไปหลายครั้งให้รัฐบาลช่วยเร่งแก้ไข ให้ได้รับความเยียวยา จากความเสียหายต่างๆนะคะมาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีความเยียวยาใดๆทั้งสิ้นยังไม่มียาที่เข้าไปช่วยบรรเทาอาการป่วยพี่น้องจะต้องดูแลกันเองนะคะจึงอยากนำเรียนท่านประธานไปถึงกระทรวงเกษตรอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อที่จะเป็นการ ให้ถึงเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ